เตือนพี่ด้วยนะ
เดี๋ยว ผมกดเตือนผมอีกทีนะ
เตือนผมด้วยก็ได้
อย่าแคปผิดนะพี่
แม่งวันนั้นโอ้โหเชี่ยมากเลย รีบไงแล้วไม่ได้ดู
ผมก็ไปบอกแอดมินว่าเอ้ยพอดีอีกคนแคปมาผิดก็เลยไม่ได้ส่งนะบอกไม่เป็นไร
เซ็งเลย บาส
โอเค
เอาจริง
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ติดอะไรวะเนี่ย
แล้วพี่ใจเย็น
เกือบแล้ว
ดู TikTok เพลินวะเนี่ย มาพี่
โอ้โหส่งไม่ดีวะกองหน้าโทษ
ดูซ้ายไปพี่
บีบไปเลยพี่สวย
เยี่ยม
ได้
แจ๋ว
อะไรวะ
นั่นเลยผมก็
โอเค
สวย
ครับ
Using his body to good effect.
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
เอลบายบร
โอเค
สวยไปสวย
เอาสองว่างได้
พี่
สวยครับ
สวย
สามดีคิวครับเอาว่ามาไวได้
ได้
ยอดครับ
ได้เพราะมันพักเกมสองอีก
10 นาที
ใช่เพื่อนกิ๊กใครนะพี่
Nice nice.
กลัวไฟดับว่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่ แมวหนา
ยิงตัดบ่อยๆอยู่เอ้า
ระวังกลางหลัง
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ยังไงวะ
ดูดเข้าไปวอลเล่สวยใช่ไหม
ดูดเลย
เอาใหม่
เกินอะไร
เลื่อนเลย
ใครนะ
บาส
เหรอ
อ๋อเพื่อนที่เข้ามาดูดิเสียงเข้าใช่ไหมผมเบาเสียงยังก่อนผมเบาแล้วหายแล้ว
มา เวลาเยอะ
ตัวอะไรที่มันลิงก์ได้อะ
So underway again here on the back of that leveler.
มีอยู่แล้วอ่ะ
ไปพี่
ตัวที่เข้ามาเป็น SBC นะครับเป็น SBC ของจะดีเท่านั้น
Robertson.
มาสวย
ดี
เด
โอ้โหตัวแม่งใหญ่ว่ะไปด้วย
โอ้ได้แล้วโอเค
เฮ้ยออกมาไอ้เหี้ยเข้าไปทำไม
ปีกเรียกอะไรพี่
เรียกนะผมโดนกระกบ
อ๋อแล้วมันไม่ให้
โอเค
เก็บไว้ก่อน
แต่เฟสจะไม่มี
Well, they have the ball once
บอลแม่ง
เฟสจะมีผลกับไออีที่กำลังจะมาดูดาวมากกว่า ให้คิดอย่างนี้นะครับให้คิดว่า
สวย
โอ้โห
มันจะทำให้ตัวมันราคาสูงได้ก็ต่อเมื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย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 น่ากลัวว่ะ
เอ้ยระวังนะเรื่องเรียกเขาบีบมาข้างหน้าเรียกเลย
เบลสมมุติว่าแกเนเบลเนี่ย
สวยมาก
เบลเนี่ย
ฝากบอลกันเยอะ
หรือ
สวย
สวยเลย
ไอตัว
ไหนมีเยอะ
แนนเสาสอง
ต้องลิงเขียวด้วยนะต้องไป
Well, that takes the wind out of their sails.
ไม่เป็นไร
เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยกเว้นไอเนมาร์แฟนแบ็กอะในเลนอะ
ได้แล้ว
สวย
เป็นแบบในเลนกับ
เล่นเลยเล่นสั้นเลยสวยครับ
Bad pass.
ที่ได้
ในฝรั่งเศสเชื่อมกับเนมาร์ได้เชื่อมกับ
ไปดูอะไรพี่
เฮ้ยโทษพี่ข้ามไป
Carrick.
โอเค
โอ้ดี
มันไม่ใช่ strong link แต่ว่ามันเชื่อมได้มันก็เลยแบบ
ไปวะ
โทษ
ไม่เลยไม่เลย
อะไร
อยาก
แต่อย่างเฟส
หลังได้
เฟส
And intercepting it.
ดูไว้สวยสวย
ช่วยช่วยจ้า
โอเคสวย
ไม่ได้มา
Goss.
อุ้ยโทษโทษ
ได้ได้ได้
สวยอยู่
สวย
เพราะว่า
สวย
มีไป
เดียว
อยากขึ้นแล้วเนี่ยจาก200อ่ะ200เมื่อตอนแบบ
Travis.
8 โมงเช้าอ่ะ
Robertson.
ขึ้นแล้วขึ้น
ได้ดิ
ขึ้นมา
ดีครับ
กองหน้าตัวใหญ่
ไปได้ครับไปได้ครับ
ตอนแรก
โอ้โห
ได้เล่นต่อเลย
อ้าวเฮียเอ้ยกูไม่น่าเข้าไปเก็บบอลเลย
ขวานะพี่
เฮ้ย
สวยสวยสวย
Touch off the defender.
อันนี้ใครฟังอะไรอยู่เนี่ยพี่
Corner.
ไม่รู้ว่ะ
ใจฟัน
โลใครฟังอะไรอยู่ครับ
พูดอย่างนี้เลย
And over it comes.
สวย
เพื่อนพี่กิ๊กว่ะ
มันก็เลยแบบทำให้เฮ้ย
กลางอะ
ไอ้เนี่ย
อีกสวย
มาแน่ว่ะอะไรอย่างนี้
And back now with Lindegaard.
Di.
Still on level terms, moving the ball nicely.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียว
Well, they were very patient, but they no longer have the ball.
เทปก่อน เทปก่อน ออกมาเร็วใช่ไหมสวย
สวยสวย
สวยเลย
ดีดี
That's a very impressive piece of defending.
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
มา
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ไปดูดนะ
เฮ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษแม่งมาเร็วใช่ไหม
ได้ไหม
Pressure to win the ball back high
ดี
up the pitch.
เอ้ามันไม่เปิดให้ผม
Simple for the keeper dealing with that
ติดสปีดอะ
long-range effort.
หรือว่าเป็นเยเดอร์ต่างจากตัวอย่างมากไหมไม่มากครับไม่มากไม่ได้
สวยเลย
โอเค
ความต่างแบบ
ฉีกสวยสวยครับ
เลย
ถ้าสมมติว่า
Lindegaard.
เรา
สวย
อู้สวย
ดี
อืม
เฮ้ย
แมนยังไง
สวย
แมนวิ่งอุยเกินอ่ะ
Promising position this.
ถ้าสมมติว่าอยากจาก300,000
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Precise ball movement.
ไป
I don't think he'll be
ได้
What happens next?
พี่เออเอวขอ
เปลี่ยนเลย
เรียมแรก
Given his mark.
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
หลังลองหลังให้หน่อยนะพี่
เอาไหน
ได้ได้ได้
เอวเบียดมันไว้หน่อย
เสาแรกเหรอ
เสาแรกเหรอ
กิ๊กกิ๊กฝากกับบูม
เสาไหนเสาไหน
เอาเสาสองเรื่อง
ตรงนั้นตรงนั้นแหละ
โอ้ลึกว่ะ
โอ้ได้อยู่
นิดเดียว
ไม่เป็นไรแทนหลังให้ผมหน่อยนะ
โอเค
เคลียร์ได้เคลียร์เลย
The pass not finding its target.
สวยครับ
โอเคชาร์จพลังหลัง
เอกแทนไปก่อนฝั่งนู้นนะ
อ่า
Goss.
โอเคสวยมากสวยเลย
ถึงถึง
ไม่
โอเค
ไม่เป็นไร
Untidy on the ball.
สวย
สวย
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
อีกที ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเจอกันอ่ะ
สวยครับตามเลย
Good looking ball. There could be a chance now.
สวย
ทันอยู่ทันอยู่
โอเค
เฮ้ยบอลโค้ง
รอดักสวยดักสวย
ขวางมากระวัง
He takes aim. Able to get a body in the way.
โอ้สวยครับล่างไปแล้ว
สวย
Attacking
เล่นเองได้เล่นเองได้
ยิงได้นะครับ
โอ้เลย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
พอดีพอดีพี่
ไม่เป็นไรพี่สวย
Time for
เฮ้ยเขาจะห้อยไว้ว่ะต้องระวังตัวเอง
ไม่เป็นไร
ห้าไว้สามเนี่ย
เวลา
ดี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 เคลียร์ไปก่อน
ไม่ต้อง
Over the touchline.
เราได้เปรียบนะเราตัวเยอะกว่า
คนเราเยอะกว่าแต่ ค่อยเป็นค่อยไปพี่ใจเย็นแล้วกัน
เล่นง่ายๆไม่ต้องไปกดดันตัวเอง
สวย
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 เอาใหม่เอาใหม่
That brings to an end
แต่ใครเปิดบอลละ
at Anfield.
พี่เคลียร์ให้หน่อยไม่ได้ยินเพื่อนเลย
ใช่ใครเออ
เยอะกว่าไม่มีอะไรต้องกดดัน
กลางรับ
Plenty to consider based on what we've seen so far.
เฮ้ยมันถ่างมาเดิมเลย
Begins.
ไม่เป็นไรพี่
เล่นกว้าง
อันนี้ก็เจ็บนะบอกนะ
เข้าคน
กลางกลางนะพี่
เล่นคน
มาบอลโยนเหรอวะ
พี่แมนบี้มันออกข้างไปสวย
เข้าเลยเข้าเลยพี่สวย
สวยครับ
Well-timed tackle.
ช้าก่อนได้ครับ
เก็บได้สวย
สวย
สวยเลย
เก็บไปก่อนเก็บก่อน
สวยเลย
ไปค่อยไป
คืนแล้วนะ
ไปค่อยไป
โหนะโหนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่งกลาง
อะไรอะไร
เอามาเอามามา
ได้ปะ
สวย
เล่นเล่น
กลางได้นะ
Good work by the Black
ค่อยไป ค่อยไปใจเย็น
Caps to win back possession.
คล้องกันก่อนก็ได้ยังไม่ต้องวิ่ง
ย้อนได้ได้หมดสวย
Goss.
สวยมาก
Can they trouble the opposition this time?
นิดเดียว
But nothing comes of it. Good defending it was.
ได้ได้เก็บโอเคเก็บ
เล่นเก็บโยนอย่างเดียวเลย
เราลืมปุ่มวิ่งไปก่อนก็ได้เอ็กไปเยอะ
เดี๋ยวแกะทิ้งก่อนแล้วนึง
ใช่
สวย
เอาไว้ก่อนเซ
ไปสวย
Decisive pass.
ตัดมาขัดมาสวยครับดีแล้วดีแล้ว
Cleared away
ได้ปะ
comprehensively.
ห้อยวะ
ไม่เป็นไร
ประมาณเท่าไหร่ครับคิดว่าล้านหนึ่งครับ
พี่ไป
เปลี่ยนบอลออกจาก
มาแทนเข้ากลางแทน
เพื่อนมา หาเราอะต้องปล่อย speed นะ
บัง
Can he find the
สวย
สวย
Echelon goalkeeping there.
ยุบโอเค
And there's
เก็บ
สวย
ประมาณนี้
clears the
เก็บเลยเก็บเลย
นะพี่
นะครับเอาผมสรุปนิดนึงนะ
สวยครับ
ตัวที่หน้าเขานะ
ตำแหน่ง
แมนฝากเราวิ่งขึ้นไป
บอกเองครับ
อุ้ย
เฮ้ยจาน
The referee is quite rightly
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวย
Goss.
อย่างเกียร์เลยบอท
ไปพี่หนุ่ม
โอเค
ถึงไหม
นิดเดียว
สวยอยู่นะ
Effective clearance.
เราไปเลย
พี่กลางหาย
เออสวย
โอเคได้ฝากมาสวย
คิวกลับ
ได้
Could be threatening.
สลับกัน
ได้อยู่สวย
But after that fantastic effort,
ใจเย็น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 
throw in.
ใกล้ๆ4
ใช่
เยอะเท่าไหร่
เฮ้ยสามคน
หรือใกล้ๆ4 ถึง 5
อุ้ยได้
ได้
ได้
5ออกมาใช่ปะแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมี4
Crossing possibilities.
400 400 ตามมา
Goss.
หลังไหมโอเค
โอเค
อะไรเงี้ยมาแน่นอนมาแน่นอน
And into the last 30 minutes now.
ขาย
Nice.
Carrick.
ขึ้นไปสวย
รอรอรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Superbly to take back possession.
ตัวเลย
รอผ่านไปครับก็
วิ่งอยู่
แล้วโอ้โห
บังบังบัง
สวย
สวยครับ
And he's outdone himself.
ผมเรียก
แมนเอาแมนเอา
ไปแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย
สวยอยู่แล้ว
ไปแล้วสวยสวย
เห็นแล้วต่
สวย
วิ่งดีแล้วลูกเมื่อกี้
Rangers charging forward with options available.
เข้าคน
สวย
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
เฮ้ย4-4นะสวนไปเลย
Now, counter-attacking possibilities
ไปแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
เก็บเก็บเล่นเก็บเล่น
ไปสวย
พอมันเห็น
Space to cross it.
มันไม่ได้เช็ค
Strong defending.
สุดสุดสุด
เอาล็อกผมมาล็อกผมมาไม่เป็นไรล็อกผมมาเลยโอเคนั่นแหละมาแทนผมหน่อยนะ
Over it comes.
เรียบร้อย
Tiny margin.
สวยสวย
เอ๊ะดูปีกอ่ะเขาจะถ่าย
พี่แม่ผมฝากขวานะ
ได้ครับได้
ที่ราคา39ของคนที่เรา
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัว
เจอลงลงลง
ฝั่งแพนเค้ก
บัง
โอ้ยนี่
ได้แล้วได้อยู่ได้อยู่
ดูโคตรดีเลย
แจกก่อน
พอดีว่ะ
ฝากได้
20 minutes remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Well, as you can see, this has been a fairly open contest.
คิวตามซ้ายหน่อย
Chances at both ends, plenty of good attacking play, and it's been really entertaining.
ผมเห็นมีตัวเดียวครับเนโตซานเชสตอนนี้นะ
High quality defending.
เข้าได้นะเนโตซานเชส
โอเค
โอ้สวยเลย
ตัวนึงจะเป็น
Over the touchline for a throw in.
จะเป็นเวนดี้ป่าวะเวนดี้เชื่อมไม่
โอเคสวย
Under no real pressure as he brought the ball
สว ย
กูด
สวย
สวยเลย
And he's made
ไปเลยครับ คนเดียวเลย
โอเค
เนียนลิฟเนียนลิฟ
นี่วันนี้เข้าเท้าอ่ะ
nice shot nice shot
งามเลยลูกนี้
Take a bow.
เฮ้ยปั่นแล้ว
เฮ้ยวุฒเสียงบาสเนี่ย
And he's made headway.
อ๋อคนชื่อวุฒินี่คือพี่บาสเหรอ
Finish of real class.
ใช่เปล่า
No wonder he's celebrating. Take a bow.
เหนือมาลูก
ภาษาอังกฤษว่าอะไร Arabic
อมเล็ตอมเล็ตเอางั้นเลยเหรอเราจะเผยแพร่ท่าดีใจนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เอาชัวร์ครับ
โอเคมาที่
เคลียร์ได้เคลียร์ไปเลยสวย
แมน
โอเค
ไป
ใจเย็นนะ
ช้าก่อนได้ครับช้าก่อนได้
โอเค
สวยครับ
โอเคสวย
ทาง
โอเค
บอลนำนะ
โอเคใช่
ใจเย็น
ช่วยกันรอสตินะพี่
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวหลัง
โอเคคืนได้โอเค
เด
ดีอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าโดนเพชรนะบัตรจังหวะเดียวดีที่สุด
โอ้ดี
ฝากได้ครับฝากแล้วไปได้นะครับ
โอเค
สวยเลย
แม็กซ์สอง
โอเคสวย
จัด
เก็บให้
ตัวนี้
สวย
ปั่นได้นะพี่เอาเลย
ยิงมาเลยพี่ สวย
สวยโอ้โห
เก็บได้ไม่ได้วะลูกนี้
ไปซ้อมมาตั้งเกมครึ่ง
โอเคได้
โอเคไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นช่องเห็นช่องก็ได้
ใช่ช่องดี
โอเค
เลยเคลียร์เลย
มาแล้วหน่อย ได้อยู่บัส
เข้าหน่อย
ไม่ตัด
ตัดนะตัดนะตัดนะ
สวย
เพื่อนลงไม่ทันเฮ้ยมันดูดผมว่า
ใครวะโอเค
นะพี่ฝากได้
ฝั่งหลังไปเลยครับ
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเราสวยพี่ไปทิ้ง
เคลียร์ก่อน
ไฟ
5 นาทีเองนะ
ไฟเป็นนิด
ไปเหลืองเสียได้เสียไปเลยนะพี่
ใช่
สมาธิ
อืม
ช่วยกันนะครับช่วยกัน
สวย
โอเค
ดักอะไรดี
ฝากมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยสวยสวย
แมนขยับหน่อย
เฮ้ยบาสเหรอผมได้
ตวัดเลยพี่สวยครับโทษโทษอุ้ยโทษโทษเลย
มาบีบไปบีบเข้าไปข้างหน้า
ไม่นะ
มันจะโยน
ลองให้มันแข็ง
แค่ฟูลครอส
ดูตัวนะของหลัง
ทีเดียวครับ
สวย
เอาไว้
โอเค
สวย
อยู่มา
หนึ่งไว้เดียว
ได้
โอ้สวยได้ลูกนะได้ลูกนะ
สวย
สวย
วีนี่ดีวีนี่ดี
อุ๊ยครับไปสวย
ได้สวย
ในส่วนลาวว้าว
พี่ปกติที่
ปกติปกติ
ปกติที่หาย
ถ้ามาติดตอนแข่งฮะ
เพื่อ
ลูกสูตรมาตอนแข่ง
เอาปีกเล่นเหมือนเดิมแหละผมดูถ้า
เกมหน้าเราลุ้นที่สอง
จัดไป
But the ball comes off of him.
เดี๋ยวมา
อันนี้
แค่สแตท
F F สแตท
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมน่าจะเซฟได้อยู่แหละ
Comfortable in the end, wasn't it?
ไปแคปให้ก็ได้โอเคงั้นถ้าเซฟไปก็เซฟ
There were some really nice incisive plays as well. Good result for them.